ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์เนาะไม่รู้จะไปไหนบรรณารามีราแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ วันนี้ได้พรีเซนเตอร์ดีเจหน่อยมาช่วยแนะนำหนังสือให้ทุกคนนะคะ ลองดูค่ะว่า bookmark ที่ดีเจหน่อย แนะนำวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ไหนหนึ่งอยู่ไหน มันไม่มีหนึ่งนะ หนึ่งอยู่ไหนน่ะหนึ่งนี่มันเจ็ดเลย
เปิดหนังสือขึ้นมาก็ว้าวุ่นกันเลยล่ะค่ะ ดีเจหน่อยหาหน้าหนึ่ง ซึ่งลืมไปว่าหนังสือทุกเล่มหน้าหนึ่งก็รวมจากปกเลยล่ะค่ะ
อ่ะสารบัญเปิดไฟนอนเพิ่มความเสี่ยงเบาหวานความดันลดระดับเมลาโทนิน เนี่ย มันเรื่องจริงนี่
จริงจ้า เมลาโทนินเป็นสารที่สมองหลั่งมาในเวลาที่ไม่มีแสงเพื่อทำให้เราง่วงขึ้น ถ้าเราง่วงและนอนอย่างตรงเวลา โอกาสเป็นเบาหวานก็ลดลงค่ะ
งั้นเราก็ต้องปิดไฟนอนตลอด
ดีค่ะ ประหยัดค่าไฟด้วยนะ
รำมวยจีนช่วยบำบัดโรคข้ออักเสบอ่าเราจะไปหาครูที่ไหนมารำเราตอนนี้แหละนี่คือครูของเรา ในหนังสืออยู่นี่เขามีบอกฝึกสมาธิช่วยลดความเจ็บปวดเรียกว่าโอสถทิพย์สมาธิแน่วแน่ บวกกับความอดทนบวกกับการปลง การทำสมาธินี่ปลงเนี่ย ไม่เจ็บไม่ปวดยุงกัดก็ไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะมาตียุงอ่าก็คือว่าปลง
ปรุงเพื่อรักษาศีลห้าแต่ว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกนะคะดีเจหน่อย เพราะฉะนั้นก่อนจะตียุงก็ต้องขอโทษยุงก่อนจ้ะ
ทับหม้อเกลือ ลดรอบเอวอ่าเราก็ต้องไปหาข้อมูลข้างใน
ใช่จ้าเพราะในตัวเล่มมีเรื่องราวอีกมากมายให้เราค้นหาและเรียนรู้นะคะ
ฝึกไทเก๊กวิชามวยจีนเป็นศาสตร์สมัยมาก่อนนี่เขาไม่มียาสามัญเด็กเขาก็อาศัย การฝึกตนเนี่ยการฝึกโดยวิชารำมวยจีนเนี่ยโดยเฉพาะไทเก๊กนี่ก็ตามประวัติ เห็นไหมในภาพยนตร์เขาจะบอกว่าต้องรักษาด้วยฝึกมวยไทเก๊กนี่เห็นไหมอันนี้ก็มีอยู่ในศาสตร์นี่ในหนังสือเล่มนี้
ใช่จ้า แล้วก็ขอบคุณดีเจหน่อยด้วยนะคะ ที่มา book talk หนังสือเล่มนี้ให้ได้ฟังกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ